ทีนี้เรามาดูเรื่องของการอ้างอิงเซลล์นะครับ ว่าวิธีการอ้างอิงเซลล์เนี่ยมีหลายแบบนะครับ แบบแรกคือแบบ relative ซึ่งเป็นธรรมชาติของการใช้งานบน Excel เลยนะครับ เช่นในที่นี้ผมมีข้อมูลของ unit price มีข้อมูลของจำนวนนะครับ ว่าเขาซื้อของกี่บาท เขาซื้อกี่ชิ้น เราต้องการจะได้ค่าของ unit price คูณด้วย quantity เราจะอ้างอิงโดยเท่ากับแล้วก็ A2 คูณ B2 ซึ่งสำคัญตรงที่ว่าถ้าเราทำการ copy สูตรลงมาข้างล่างนะครับ เราจะพบว่า ข้อมูลที่เป็นการอ้างอิงเซลล์ A2 ถ้าเรา copy ลงมาจะกลายเป็น A3 B2 ก็จะอ้างอิงแล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงมาเป็นเซลล์ B3 เป็นต้น ในลักษณะของการ copy ลงมาเนี่ยตัวเลขจะเปลี่ยน 2 เป็น 3 3 เป็น 4 นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ 1 ในทำนองเดียวกัน ถ้าผมต้องการ copy สูตรจากคอลัมน์ C ไปยังคอลัมน์ D นะครับ A2 คูณ B2 จะได้อะไรครับ ถ้าผม copy มาด้านขวา สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ A2 คูณ B2 จะกลายเป็น B2 คูณ C2 นะครับ ครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเราทำการ Copy ลงตัวเลขเลื่อน Copy ขวาตัวอักษรเลื่อน อันนี้เป็นธรรมชาติของ Excel ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการอ้างอิงแบบ relative นะครับ ดังนั้นเวลาใช้งานต้องดูให้ดีนะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นลักษณะ relative แต่ถ้าหากว่าเป็นการ fix นะครับ อย่างในภาพนี้ unit price อยู่ที่เซลล์ B1 เราสามารถใช้เครื่องหมาย dollar sign เพื่อทำการ fix ว่าห้ามเลื่อน อย่าเลื่อนนะครับ ให้อ้างที่เซลล์เดิม ในที่นี้ผมมีจำนวน quantity นะครับ10 ไล่ไปถึง 60 เลย ผมมีราคาต่อหน่วยนะครับ ราคาคงที่เลยครับ 50 บาทนะฮะ ถ้าผมจะอ้างอิงเซลล์ A4 คูณ B1 เท่ากับ A4 คูณ B1 ถ้าผมไม่ได้ล็อกใดๆนะครับ ผม Copy ลงมา A4 คูณ B1 จะกลายเป็น มีการถูกเลื่อนถูกไหมครับ A4 จะกลายเป็น A5 คูณ B1 B1 แน่นอนก็จะถูกเปลี่ยนเป็น B2 ซึ่งแน่นอนว่าเราคงไม่ได้อยากได้เป็นค่าว่างที่เซลล์ A2 ตรงนู้นทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ผิด การ Copy สูตรลงมาก็จะเจ๊งโดยทันที ดังนั้นถ้าอยากจะทำงานได้จะต้องทำการล็อกเซลล์นะครับ ซึ่งการล็อกเซลล์นั้นโดยการใส่เครื่องหมาย dollar sign นะครับ การใส่สามารถใส่ดูให้ดีว่าจะทำการล็อก B หรือทำการล็อก 1 ขึ้นกับเราว่าเราต้องการจะล็อกคอลัมน์หรือว่าเราอยากจะทำการล็อก row นะครับ สามารถใส่แยกส่วนได้ ดังนั้นสามารถใส่ B ล็อก B อย่างเดียว หรือล็อก 1 อย่างเดียว หรือล็อกทั้ง B หรือล็อกทั้ง 1 ในเคสนี้นะครับ เราไม่ต้องการให้เลข 1 เปลี่ยนไปเป็นเลข 2 ถูกไหมครับ ดังนั้นเราสามารถใส่ dollar sign ล็อกหน้า 1 นะครับ ถามว่าหน้า B ในตัวอย่างเมื่อกี้จะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ถูกเปลี่ยน ดังนั้นเท่ากับ A4 คูณ B dollar sign 1 ก็ได้ อันนี้คือแบบกระชับกระชับนะครับ แล้วก็สามารถ copy ลงมาได้ ดังนั้น B1 ก็จะยังคงเป็น B1 ตลอดเวลา คราวนี้เราลองมาดูการประยุกต์ใช้นะครับ จากเคสตรงนี้นะครับ เอามาลอง apply ในตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้ใน worksheet calculate ผมมี quantity หรือว่าจำนวนสินค้านะครับ 10 20 ไปถึง 100 เลยครับ แล้วก็มีราคาสินค้านะครับ A อยู่ที่ 400 แพ็ค A แพ็ค B แพ็ค C แพ็ค D นะครับตั้งแต่ 400 ไปถึง 1,200 บาท เราต้องการผลคูณระหว่างราคากับจำนวนนะครับ ในคูณในลักษณะเป็น matrix เอา row มาคูณคอลัมน์ เราจะใส่สูตรอย่างไร ทุกท่านลอง pause แล้วก็ลองทำดูนะครับ ในเซลล์ B3 นะครับ เราจะมาดูกันว่าจะทำยังไง ผมก็เท่ากับ A3 นะครับ เอาธรรมดาเลย A3 คูณ B2 นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเขียนแค่นี้นะฮะ ผลลัพธ์โอเคได้ว่า 400 คูณ 10 ก็ได้ 4,000 นะฮะ แต่ถ้าหากผมทำการ copy สูตร copy ลงมาด้านล่างนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมจะ copy ลงมาอย่างไรเพื่อให้สามารถทำงานได้ copy ด้านขวาแล้วทำยังไงให้มันสามารถทำงานได้เหมือนเดิม ตรงนี้คือความ challenge เราจะ copy สูตรตอนนี้แน่นอนเจ๊งแน่ๆนะฮะ ดังนั้นผมไม่ได้ 8,000 หรอก ผมได้ 80,000 มันเอาอะไรมาคูณครับเนี่ยนะ ถ้าผมกด F2 เพื่อดู edit เพื่อดูสูตรนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเซลล์มันก็เลื่อนครับ ว่าจากจะกลายเป็น A4 คูณ B3 ซึ่งที่จริงต้องเป็น A4 คูณ B2 ถูกไหมครับ ดังนั้นจะต้องทำการแก้ไขสูตรแน่ ๆ เลยว่า 2 ไม่ใช่จุดที่เลื่อน A3 เลื่อนมาเป็น A4 โอเคมัน work ครับ B2 เลื่อนมาเป็น B3 อันนี้ไม่ work นะครับ ดังนั้นเราต้องรีบล็อกเลยครับ วิธีการล็อกก็ลองใส่ dollar sign นะครับ หรือใครจะใช้ trick ลองกดคีย์บอร์ด F4 ดูก็ได้นะครับโอเค F4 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 ลอง test ดูนะฮะ หรือว่าทำการพิมพ์เองก็ได้ซึ่งถ้าผม enter ผมก็จะได้ copy สูตรลงมาได้ตัวเลขตรงนี้จะถูกต้องแล้ว เพราะว่า B2 จะถูกล็อกตลอดเวลา ดังนั้นการอ้างอิง quantity คูณ unit price ก็จะทำการถูกต้อง แต่คราวนี้ถ้าผมจะ copy สูตรมาได้ทางด้านขวาแล้วครับเซลล์ C3 ตรงนี้ควรจะต้องได้ 600 คูณ 10 ถูกไหมครับ แต่ถ้าผม copy สูตรมา ผมได้2ล้าน4ซึ่งผิด ทำไมถึงผิดนะครับ ถ้าเราลองกด F2 เพื่อ edit สูตรนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย คอลัมน์มันทำการเลื่อนเห็นไหมครับ ว่าจากเซลล์ C2 คูณ B3 ใช่ไหมครับ B3 เนี่ยไม่ถูก เพราะว่ามันจะต้องเป็น A3 เราไม่ต้องการให้เลื่อนไปเป็น B3 ถูกไหมครับ ดังนั้นวิธีการแก้ก็คือเราจะต้องล็อกครับนะว่าคอลัมน์ไหนจำเป็นต้องล็อกเพิ่มคำตอบก็คือคอลัมน์ A ห้ามเลื่อน ดังนั้นผมจะต้องใส่ dollar sign หน้า A นะครับ เพื่อที่จะทำการล็อกว่า A ห้ามเลื่อน ดังนั้นถ้าผม copy สูตรไปทางด้านขวานะครับ คราวนี้สูตรจะถูกต้องละนะฮะเพราะว่ามันถูกล็อกเรียบร้อย ดังนั้นสูตรที่ถูกต้องก็คือผมอาจจะต้อง copy ลงมาด้านล่างใหม่ แล้วก็ลาก copy มาด้านขวา คราวนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะถูกต้องเรียบร้อย